เอาตัวนี้เอาตั้งไว้หน้าระเบียงก่อนก็ได้ล่ะเด้อเดี๋ยวจังเข้าไป อ่าทางว่าพัดมาเอาอันเสื้อก็อีกนี่ก็ได้อยู่ในรถไป
โดย
อ๋อมันหยังอะนะ เฮ็ด
ง่ายมันก็คักแล้วนี่
โอ้จักแม่นหยังแม่นยา
มีครบสุด
คนดูสละปาเถอะ
บาดนี่
อันนี้ถ้วยอันนี้
เขาเอิ้นว่าสากกระเบือละยันเรือรบ
ข้าว มะพร้าวสองแซงแต่ทางบ่าวพัดก็ยังบ่ว่าแซงเท่าใดมะกล้วยสองเครือ
อืม
คือเผาเงิน เผาเงินเผาคำ
แม่นสิเว้าง่ายๆก็ เอาตามกำลังเขาเนาะขึ้น
แม่น
โดย
พอแล้ว
อาจารย์กำลังเฮาว่าบัดนี้กัน
อืม
พอได้เป็นที่เป็นของเฮาหั่นนะ
นี่เป็นคลองหาแล้วเนาะใครกลัวเฮาย่างขึ้นไปนอนซื่อๆได้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
เออสร้างมาถึงบ่บ่พัด
มาประมาณ สามโมงบ่จ้ะ
จังโมง
โมงสี่โมงเนาะ
ประมาณอ่าสี่โมงเนาะเออตอนนี้ก็ห้าโมงเสียหกโมงเดี๋ยวเนาะ เออแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสร้างไฟฟ้าเฮาเนาะอ่ารวดเร็วทันใจดีเนาะนี่จวดจ้าดดีเนาะนี่พี่น้องเนาะอ่าคือคืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว อ่ะครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาเนาะมื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะ จะมามอบ เป็นเกี่ยวเครื่องของขึ้นบ้านขึ้นศาลเราเนาะเป็นอ่าผ้าห่มผ้าแพรพี่น้องเอ้ยก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ อ่าซื้อเบิดไปกับสองล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หยังแน่เนาะบ่เสียงอ่าซื้อเป็นของใหม่เบิดนั่นแหละเพื่อกะเกียมขึ้นเฮือนซานอ่าของทางบ่พัดเนาะ อ่ะเป็นปัจจัยนี่ก็เด้อพี่น้อง อ่าเป็นของทางแม่ใจดีทางแม่ตู้พร้อมด้วยครอบครัวอ่าอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นได้มอบหมายทางบ่เสียงนี่ซื้อเป็นผ้าห่มผ้าแพรต่างๆเกี่ยวกับอ่าขึ้นบ้านขึ้นซานของทางบ่พัดนี่แหละพี่น้องเนาะก็วันที่ อ่าหกเนาะพี่น้องเนาะสิบสามค่ำอ่าเดือนเดือนสี่เนี่ยพี่น้องเนาะเดือนเมษา อ่าก็สิฮอดจะสิถึงเนี่ยขึ้นมือขึ้นงามค่ำดีบ้านขึ้นซานของทางบ่พัดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าถือว่าเป็นอีก อ่าครอบครัวหนึ่งเนาะตัวนี้ก็สำเร็จแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเนาะพูดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยไปพูดไปคุยเบิ่งน้ำกันมอบอ่าต่างๆเกี่ยวกับขึ้นบ้านขึ้นซานแล้วแล้วก็ อ่าพูดคุยถามเบิ่งทางสร้างเขานำเลยเนาะ อ่าพูดพี่น้องเอ้ยไปเนาะ อืมอ่ะพี่น้องเอ้ย ผ้าห่ม อันนี้ผ้าอ่ามันเป็นผ้าห่มเนาะ ปูที่นอนแล้วก็สาด อ่าอยู่ในหันเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ในกระถางอะเนาะ อืม หันมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมามาบเลย ปา ทุ อ่าแห่ทรายเนาะกำลังเริ่มส่วนเริ่มขัดกองไว้ โอ้โห เอาสบายดีเด้อ อืม เอาเนาะลุยเต็มที่ เอาสบายดีได้เด้อทางสร้างเขาสร้างไฟเขาเนาะเอ้ย ป้าเนาะรวดเร็วทันใจดีเด้ออันนี้คือแบบนี้เนาะ
โดย
มือนี่แม่นใช้งานได้เลยได้นี่เนาะ
เออแม่นมื้อ
แม่น
มื้อนี้เอามา ลงตัวนี้ให้เนาะถ้าว่า เพิ่นว่าอยากให้ทันก็มื้ออื่น สิให้
โดย
เอาข้าวเวียกพอแล้ว ของของเธอหันมัน
อืม
เขาว่ามื้ออื่นได้ออกมาแล้วสิมาใส่นี่เลยแม่น
เกาะของเตอเนาะ อืม
แต่ก็เอาตัวนี้ครับ
โดยโดย
คงเจอมาได้ใส่ก็ใส่งานเลย
อืมเอาสาพี่น้อยเนาะ
คิดว่ามื้ออื่นเพิ่นก็รับปากว่ามื้ออื่นให้ได้
อืม เอาเดี๋ยวอ่าบ่เชียงจะมีพูดคุยกับเพิ่นอีกอีกขั้นตอนหนึงอยู่เนาะเพราะว่าเราพูดคุยขั้นตอนไปแล้วนั่นคือเอาแต่ขั้นเอาไอ้บ่แม่น
แม่นเอาแต่
มอเตอร์
แต่เช้าฮอดฮอดกระดานตัวนี้เนาะ
แต่เสาฮอตกระดานตัวนี้แต่ว่าพ่วงไปในเฮือนชานี่ยังบ่ทันได้อ่าเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กระดาน
อ่าเดี๋ยวมาจัง พูดคุยนำกันอีกเนาะจะชี้แจงเดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อหลอดฟืนหลอดไฟมา
ติดตั้งข้างใน
โดยเนาะ อ่าดู อ่าเนาะ
เจ้าพิษไงเนี่ย ของเฮาได้
ฮะ
ของข่อยได้นี่ ข่อยฝากมา
อ้าว
มีหยังบ่พัดน่ะ
บ่เสียงมาบ้านพีชบ่
มาพิษได้ข่อยฝากเล่าเลย ข่อยพันมาข่อยฝากแล้วมา
เฮ้ย
เสร็จ
มาเบิ่งได้ใช่ อ๋อ
ข่อยฝากมาซื้อใหม่นี่เด้อว่ะ เอ้า คือร้ายแท้นี่ฮะฝากได้เดียวหนึ่งกะ
จักแล้วซะ
งง
ฮะ
บ่พัดบ่ฮู้เด้อ
เลยนะ ทีหน้างงเลยเหรอเธอ บ่แม่นของเจ้าดอก
ห่วยมาจอดอยู่นี่เนาะบ่พัดก็ว่าคงบ่พัดแล้ว
ฮะ
บ่แม่นของข่อย ชัวร์แน่นอนพันธง
อันนี้บ่
โอ้ย
ของทางอีหล่าเลย
เอา
เห็นบ่ พันธง
เพราะว่า บ่ตอนแรกมาจอดนี่แล้วลูกเลยไปพุ่นก่อน ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
คือกำมันอีก
กลับมานี้บัดนี้
เอา สรุปของข่อย
ของเจ้า
เราไปพุ่นแล้วแล้วก็มันอีกฮะ
อืมกลับมานี่อีก
แม่นบ่
ตัวเองงงบ่เลยเราอ่ะฮะ
บ่แม่น แล้วกลับไปแล้วไปพุ่นแล้วแล้วกลับมานี่แล้วสิแล่นออกพุ่นอันนี้
เอา
ตัวเข้าใจบ่
ยังสิออกไปอีกอยู่
แม่น
ฟังแล้วบ่เด้อ ขนาดเองยังงงของไอ้ละมาจอดนี่แล้วไปพุ่นก
เออ
เออ
ลับมาจอดนี่อีก
สิไปพุ่นบัดนี้
จอดนี้อีก
อืมสิไปใช้ไปมาเงินเลย
<laughs> โอ้ยเนาะ เออเอาเอา
เป็นของสลาดีบ่
อีหลีแล้วบ่ได้เว้าลิ้นได้นี่
บ่เชียง
ฮะ
เป็นของสลาบ่
ถามเราเบิ่งแม่นบ่
ของข่อยได้
แม่นบ่
อีหลีได้เฮ้ย สิได้ชิมาแลหับบ่เงินเองเลยลังนี่ฮะ
บ่นะ
ทางนี้ก็งงอีกแล้ว
ว้าวไป
สรุปเจ้าว่าเงินไปใส่เนี่ย
ฮะ
เงินไป
เฮ็ดบ่พัด
น่าก็เรียกตัวของตู้
<laughs>
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เรายังงงอยู่
เดี๋ยว
เออเนาะ
คิดว่าอันของเสาหลาอลีเนาะ
ยังงงเลยนะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย เอาอันถือโอกาสพอดีเลยได้อันทางบ่พัดบอกทางไอ้ล่านะบ่แจ้งบอกหากันนะบ่
ยัง ยัง
บอกในได้
ว่าสิ
อืม
เนาะบัดนี้
ไปหาเพิ่นอยู่เนาะ
อืมพร้อมด้วยครอบครัวเบิดนั่นแหละลูก
บัดนี้ได้ก็
โดย
เต้านางง้อยไผว่างก็เข้ามาเนาะ
เนาะ
มากินแล้วล่ะเนาะ
กะ
<laughs> แม่นบ่
พอดีเนาะสาวหลาสบายดีเด้อสาวหลาแต่กะทางบ่พัดแต่กะสิเล่าสาวหลาเลยเนาะ
อ่าสบาย เสียก็เสียไป โดย
มือจบมืองามวันผุนวันภูเนาะวันศุกร์วันลาเพื่อนทางบ่พัดก็คือตรงกับเดือนสี่มื้อวันเสาร์สิบสามค่ำวันที่หกเด้อสาวหลาเด้อ
โดยโดย
มาแสดงความยินดีนำบ่พัดเนาะ
โดย
มีสิ่งใดกะมากินนำกัน
โดย
บ่มีกะกินนำกัน <laughs> ปลาแดกเจียวเจียวพริกก็ว่ากันไปแล้วสาวหลาเอ้ยเนาะเฮ็
<laughs> มีประแดกกินนำกันเหรอ
คันมีเงินก็ให้ยืมแหน่เด้อ
ดจังได๋กะ มีเงินก็ยืมให้เด้อ
เพิ่งเบิกมาเมื่อกี้จากหัวหน้า
แน่
ตัวอยากฮู้ว่าหัวหน้าเป็นไผ
เท่าใดเบิกเท่าใดเฮ้ย
ตัวอยากฮู้บ่ไอ้หัวหน้าเป็นไผ ฮู้บ่อยากฮู้บ่ บอกว่าอยากฮู้บ่เท่านั้นแหละ
อยากรู้อยู่
โอ้ย
กะสั้นๆก็พอดีแล้วซะ
เดี๋ยวสิเบิกเด้อหัวหน้าให้เด้อ
บ่ บ่พอดีแล้วทางสาวหลาเบิกแล้วทางว่าพัดจากเบิกต่อ
เบิกเท่าไรเฮ้ย
ฮะ
ตัวสิเบิกเท่าไรเฮ้ย
เบิ่งอีกก่อนเด้อ
เมื่อก่อนเด้อจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่
คือมันนับหลายเลย
รวมทั้งเบิดก็ จำนวนแค่นั้นก็ตกอยู่ห้าล้าน
ป้าเมื่อก่อน
โอ้ยเอาเอาพี่น้องเอ้ยจะค่อยว่ากันสำหรับเรื่องเงินยืมเงินหลังไม้จังว่ากันเลยชุบเจ้าเด้อ อ่าแต่ตอนนี้เนาะมาเอาเครื่องของลงไปไว้ก่อนบาดนี้ซอยหาเด้อเด้อล่ะเด้อ
สพอดีเลย กะพอดีเลยเนาะเป็นจังได๋กะทางสาวหลาก็มาหับพอดีเนาะ
อืม
โดย
อืม
มาหับโชคหับลาภ
อืมคนซอยในแม่มันจะว่า
ทางเฮือนทางซานทางบ่าวพัดก็พอดีขอเหือขอแห้งทางสาวหลาเลยเนาะ
เนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หยุกที่นอนแล้วก็สาด
ปลาตัวยกให้ตลาดมันเลยติ
อืม
<laughs> พอดี
ไปยกอยู่เพื่อนว่าซั่น
ทางบ่าวพัดมามื้อนี้ก็ ปูมน้ำคนเดียว
โดย
ล้างพื้นเฮือน
โดยดีแหละดีแหละ
ดื่มมากเนาะ
แม่นแล้วก็ปัดกวาดเรียบร้อยเ
ขอบคุณ
อื
กือบ
ล้างผู้เดียวดิ
ม
แม่นเกือบแม่นบ่าวพัดไป
ไปใส่
โดย
ฮะ
ไปใส่
โยไปหม่องเขาบ่ไปพู้นแล้ว
<laughs> เออโอ้ทางนั้นเนี่ยไผชาวบ้านนี่
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ซอยมาอีกเลย
ว้าอาสบายดีเด้อ
อ้าว ไผมาบัดนี้
คำคูณคำคูณ
จักเด้
บ่เจ้าไปเอาตุ๊กตามาแต่ไสบัดนี้
คำคูณ
ฮะ
<laughs> ทางเอ้ยอุตสาห์เนาะ
แม่น
อืม
เอาแทมฮะใส่
เกษาเพื่อเกษาเนาะ
น่ะ
แหน่
<laughs>
เฮ้ยอย่าบอกเฮ้ย
เอาเอาแหละผู้คุณเคยเนาะ
บ่ได้พบบ่ได้พ้อจะโดนคือว่างามขึ้นกว่าเก่า
อย่าบอก
เออ
ซะดอกเว้ย
เฮ้ย
นั่นจะบอกโอ้ย
หัวให้
อย่าบอก
ฮะ
หาก่อนเด้อ
อย่าบอก
เออ
โตคือบ่ขายเอาเถาโตคือโง่เออ
เปิดท้ายก็ได้นี่ล่ะ
บอกแล้ว
สิโจมมาบ่
เฮ้ยเขาเขาเปิดบุฟเฟ่ต์
นี่
โอ้โห
เขาก็เลยแบบนั้นนั่นแหละ
เออเอาเอาเนาะช่วยกันพอแล้วเอาไปไว้ในห้องก่อน
น้อยหนึ่ง เอาเฮ้ย
โอ้
เอาซะเอานี่
อาเกษาเอาตัวนี้เอาเกษา
<laughs> อืม
เดี๋ยว
ตัวนี้บ่พัดคอแบกเอง
เอาเฮ้ย
<laughs>
อันนี้แม่นบ่
แม่นนะไปบ่โอ้หนักเลยฮะ
ไม่ คือว่าทั้งละคือชักนักแท้
ว้าโช
เป็นนักลาล่าเด้อนักเงินนักคำ
ปืนเบิ่งดีๆเด้อเฒ่า ปืนเบิ่งดูจะเป็นแหลบเป็นแหลบอยู่ปะจัก
ตัวเมาพี่น้องนี่เธอตัวเมานี่ จักว่า ไห้ทองคำบ่จัก
โอ้อย่าพาเปิดได้ผู้ลงไปโจมเบิ่งน้ำกันรถ เอ็ดปอ
ไม่พอได้เรื่องอยู่ได้เลยนี่ ได้กล้ามอยู่ได้แหละ
นี่ เอาตัวนี้เอาตั้งไว้หน้าระเบียงก่อนก็ได้ล่ะเด้อเดี๋ยวจังเข้าไป
โดย
อ่าทางว่าพัดมาเอาอันเสื้อก็อีกนี่ก็ได้อยู่ในรถไป
โดย
อืม อ่ะเนาะ อ่าอ่ะเป็นผ้าห่มผ้าแพรนี่แหละเนาะ แม่นไม่ได้มุ้งหมอน แล้วก็ ผูกหมอนอยู่ในผูก อืม อ้าวโอเคเรียบร้อยเนาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่
อ่าเบิดแล้วมีแต่พูดแล้ว
ยังเลยช้ายังนี่เลยมาไหม
อืม
เฮานี่แหละย่อไปเลย
<laughs> เออ อ่ะเข้าไปไว้ในพูดแล้วนั่นน่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งในอ่าคุ ในกระถางนี่ก่อนมามีอย่างแน่
เจ้าของเฮือนเปิด
ให้เจ้าของเฮือนเปิดซะเนาะ
โดย
อืม เออเนี่ยอ่ะพอพัดเนาะเปิดเบิ่งยุ่มมีอย่างแน่
ให้เจ้าของเฮือนเปิด
เอาออกมาเรียงเบิ่งทีละอย่าง อ่าเพราะว่าถ้าตัวใดมันขาดเพิ่มเติมจังไดเจ้าก็จัง หามาเพิ่ม
เปิดก็เป็นอย่างย่อ
เส้นสละว่าคือว่านักแท้
<laughs>
เอานักเลยสำหรับคน
อ๋อมันหยังอะนะ
แม่
เฮ็ด
ไม่มันก็คักแล้วนี่
โอ้จักแม่นหยังแม่นยา
มีครบสุด
คนดูสละปาเถอะ
บาดนี่
อันนี้ถ้วยอันนี้
เขาเอิ้นว่าสากกระเบือละยันเรือรบ
ตัวนี้บ่
อืมแม่นแหละ
อืม
อันนี้นะหัวอันนี้
ฟ้าดู
ปลาครบสุดเลยเครื่อง
คือเหลี่ยมแท้
เครื่องครัว
เรื่องแล้ว
หม้อ
เฮ้ยคือเหลี่ยมแท้
หมอ
โอ้มีคนให้เงินให้คำบุ
โอ้ยอันนี้แล้ว
ให้ทองคำ
เอ็ด
เอาเอาจะไปอ่ะจะมันสิแตก
เอาเลยสุดท้ายบานเฮ็ด อ๋อ
โอ้
ว้ายหายยังเฮ้ย หายคำ
ให้เงิน
ให้เงินให้คำ
ให้เงินให้คำ <laughs> อันนี้นะจ๊ะ
<laughs>
พาหมอเอ่ย
อ้าวเนาะเบิดแล้วบ่
เมื่อเลย
เออเอาโอเคเนาะอันนี้เป็นกระถางไว้ใส่ในห้องน้ำของใน
โดย
อืมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะอัน บ่เชียงกับบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแน่พี่น้องขึ้นขึ้นซ่านกันเนาะ อ่าตามหลักนี่ก็ ประเพณีบ้านเฮานี่เน้นๆนี่เพิ่นสิเน้นเป็นอัน คำกับเงินซั่นบ่
แม่น
แม่น
อืม
โอ้นี่เด้นี่มากับมัดใส่นี่ก็เงินนั่นนี่คำนั่น
อ่า
แม่นคำเนาะ ระวังเจ้าแก่เอาเด้อ
บ่พัดแล้วก็เคยดี
แน่เนาะ
เออเนาะ
บ่
ฮะ
มีอยู่เอียงแน่ค่ะคือจะ
เคยขึ้นแต่
ขึ้นเฮือนเพิ่นมีโฮงเด้
เคยขึ้นแต่กระตุ
มีแต่บ่โฮง
มีหยังโห
มีหอมีโฮง โฮงกระบองอะเด้
วงกระบอง
บ้านเฮาน่ะต้องมีเด้ตัวนั้น
โอ้
เออแม่นแน่เนาะจากว่าบ่พัด
ฮะ
มีบ่
ทางบ่าวพัดก็บ่เคยขึ้นเรือนใหม่จักเทื่อ
เจ้าก็แนะนำเนี่ยมีหยังแน่
โดย แต่ว่า
ฮะ
ยกแนวเกี่ยวกับมงคลนี่แหละเนาะ
เออ
เครื่องของ
ให้เอาหยังแน่สิได้หาทันน่ะนะวันเสาร์นี่ขึ้น
มงคลต้องหาเพิ่น
อืม
อืม ก็เครื่องใช้เฮาได้แล้วครบมาแล้วเป็น
แต่ว่าคันเราเอาฮีตคองโบราณมันก็หลายเนาะเราก็เอาแบบ
ผ้าเป็นมีดเป็น คนตีเนาะเป็นคนตีเป็น อ๋อ
ผ้าเป็นมีดบ่
เรือนมีผ้ามี
อ่าแต่ว่ามีดเดี๋ยวนี้ไปเซ็งชื่อมา
เออ
แม่น
เออโอเค
นี่เด้
มีแล้ว
มีก็
อืมดีแต่บ่มีหมูหมูเนาะมีหมูนี่สิลองได้นี่
ไม่ อย่าที่นี่ไหม เดี๋ยวชาละญาติเลย
แต่ว่าไหนี่ก็
อืม
สิใช้นาบเนาะ
อืม
หรือว่าใช้ข้าวบ่ คือข้าวนี่ต้องใช้คุด้วยเนาะข้าวเปลือกข้าวสารเนาะ
ต้องมีเออมีแต่ข้าวเปลือก
แม่น
หาเด้
ข้าวสาร
อืมเป็นหาบเนาะไม่คาน
เป็นเรือน
อืมเนาะตัวนั้นทั้งบ่พัดจัดแจงเด้อตัวนั้นเด้อ อ่าเบิ่งข้าวนี่แหละเนาะข้าวเปลือกข้าวสารนี่แหละ
ไปหาใส่ข้าวเปลือกเรา
เอาเจ้าก็ในตลาดก็มีได้จะต้องซื้อมาเฮ็ดแบบแล้วก็เฮาเฮาหาที่จอกนั่นเนาะ
อืม อืม
ก็ว่าสิซื้ออยู่แต่ว่าถอนก่อนได้
เอาไม่รู้ ถอนยังไงนะ
บ่ได้ยินข่าวว่าเอามาใหม่ๆน่ะ
เอาก็สิถอนอยู่นี่นี่นะ
<laughs>
ก็ว่าไหนี่ก็
ต้มเนาะตกใจก่อนเนาะ
ก็ครบแล้วหอหนึ่ง
บ่ทางบ่พัด อยากใส่ทางแจ คนละไห
อืม
สิไปเป็นไหน้ำหอม
สิมีหมากไม้ต้นกล้วยต้น
แล้วก็สิมีหมากไม้เก้าอย่าง
หมองไม้อันหมองไม้เก้าอย่าง
อืมแม่นแหล้วเนาะ
แล้วก็สิมีหมากพร้าว
กล้วยต้นอ้อย
หมากพร้าวสองแซง
อืม
อืม
แต่ทางบ่าวพัดก็ยังบ่รู้ว่าแซงเท่าใดหมากกล้วยสองเครือ คือพร้าวเงิน พร้าวเงินพร้าวคำ
แม่น
เออ
กล้วยเงิน
แหล้วเนาะ
มีแต่
กล้วยคำ
เพิ่นนั่นแหละเงินทำนี่กะ
เราก็ยังบ่รู้ว่าสิเป็นเครือเท่าใดแล้วก็บ่รู้ยังบ่รู้ว่าสิไปซอกไสสิประมาณอยู่แถวตลาดหรือว่า
อืม
ทางเข้ากาดดงบังอาจสิมีบ่แล้ว
โอ้ยบ้านธาตุนั่นเด้หาดนางแคเด้
เป็นแซงใด
เออเอาโลด
เอาบ่ได้เออคันเอาบ่จะ
มักแซงน้อยแซงใหญ่มีหมด
อะไรไปแซงมันเป็นหน่วยก็ได้เขาออกกันนี่เนาะ
อืม
เออเฮาเฮาบ่เอาเป็นแบบนั้นเฮาเอาเป็นแบบพอได้
คัน
เป็นเบี้ยเอา
เป็นสิริมงคลน่ะนะ
คันว่ามะกล้วยกะ
เออ
คันว่ามะกล้วยก็เอาเป็นเครือเด้อ
ก็เป็นเครือและฮีต
แม่น
อืม
คองเพิ่น
มะพร้าวก็เป็นแซง มันคืออันนี้คือคือพราหมณ์เพิ่นว่านั่นเนาะ
โดยเอาเนาะ
เงินเจ้าได้จ้ะ
คันคันสิเว้าง่ายๆก็
ก็มี
เอาตามกำลังเขาเนาะขึ้น
แม่น
โดย
พอแล้ว
เอาตามกำลังเฮาเพราะว่าบางทีกัน
อืม
พอได้เป็นที่เป็นของเฮาหั่นนะ
นี่เป็นคลองหั้นแหล้วเนาะใครกลัวเฮาย่างขึ้นไปนอนซื่อๆได้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
อืม โดยเอานี่แหละเด้อมีแต่ว่ามาฮอดมื้อฮอดยามจังจัดแจงเอาเนาะเสียงชื่อมาให้ให้มาเพิ่มแล้วจัง
โดย
กระแจลงเฮือนมีเลยเฮ้ย
ว่าที่ขาดเหลือก็จังว่ากัน
ฮะ
กระแจลงเฮือน
บ่
ยังถามซื้อ
ไม่ใช่ว่าหากุญแจนะมาล็อกเคลื่อนไว้เนาะ
เออแม่นเลย
ล็อกไว้บัดนี้พอมันมีปิดเปิดได้เด้เนาะ
ต้องไปซื้อมาซะเฮ้ยสิใส่ให้นี่พวมสั่งอยู่นี่
อืม
<laughs> บ่แม่นสั่งนี่สั่งนี่
กระแจมันใหญ่แต่มาแล้วก็ใส่เองบ่พัดใส่ก็ได้
อืม
ใส่ตอนนี้เลยสิได้หลอกค่ะ
อยู่ห้านจีนนี่ก็มีเด้
มันมีเบิดเลยเด้
ใช่แล้วเพิ่นดีนี่ก็มี
นี่
มันมีเบิดเลยเด้
แต่กอหลอกไปซื้อ
ก็ไปซื้อมาล็อกซะ
มีแต่บีบเขาเลยแหละ
แต่กุญแจตัวกอมากอหัดเข้าแล้วก็
อ่าเอาตะเคาะนี่ก็จบแล้ว
โอ้ยก็เองถามนั่นน่ะแล้วแต่บอกว่า
โอ้
ใช่แล้วหมดแล้ว
บอกดอก
อืม
ครบชุดแล้ว เอาเครื่องเขาไว้แล้วก็ล็อกไปก็ดี
โดยโดย
<laughs> โดย
อืมเอาสะเนาะเก็บเขาไว้ในกระถางนี่รวมพุ่นละเอาเขาไปไว้ในก่อนเนาะบัดนี้
ไปเฮา บ่ทันได้หุ่งเด้อ
ให้บ่ทันหุงบ่
อ่าถ้าเดือเพิ่มเติมยังกะจังจัดแจงเอาบัดนี้
บ่ทันมีดอกไฟเนาะ
เออ
ดอกไฟของเตอก็ยังบ่มามื้ออื่นมา
เออบ่เป็นหยังดอก
อืม
เพราะว่าบ่ได้นอนนี่
อืมเนาะ ไปได้ลุกไปปาดนั่นให้เฮาเนี่ย ซื้อค้างนะในรถนะออกไปได้เด้อ
โอ้ย นี่ว่า
<laughs>
อย่าได้
อืม
มันยังเห็นอันยังมันยังเห็นโลหิตเลย
อืม ฮะเพราะนี่แหละพี่น้องเลย กะเขียนไว้ นำนี่แหละบัดนี้ อืมเอาเนาะมาต่อทั้งช่างพี่บัดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิค่ำสิมืดกัน อ่าทั้งนี้นี่ อากะลานนี่ ใส่ใส่สวิก อยู่นี่จัก สองโตก็ได้เด้ออ้ายเด้อ เนาะ หนึ่งกับหลอกหลอกตัวนี้สองหลอก
อืมเพราะว่า เราต้องมีนะเนาะต้องวางวางวะเราสิใส่
เลย
โอ้โหมีเสียงนะครับมันไม่ใช่
อืม
อันนี้แต่งปลา จะเป็นเรื่องตัว
เลย
เนาะ
อ่าโดย อืม
ตัว
เอามาผัด
ของนอนมันจะ
เอาเอาไปหมัดไว้
จะเป็นลักษณะนี้เนาะ
เอาบ่เชียงข้าวต้มมาได้บ่เชียง
โดยอ่ะขอบใจทั้งอีหลาหลายเด้อเนาะอ่าคำมืดอะไรพี่น้องเอ้ยเดินทางบัดนี้ อืม
นี่นะ
โดยโดย
ดอกไฟเขาสิใส่
หลอกไพ่นี่เดี๋ยวอ่ามื้ออื่นได้เด้อเฮาสิซื้อมาให้จำนวน เจ็ดหลอก เนาะ ในห้องหนึ่งสองสามอ่าสี่ระเบียงห้าโซนนี่หกข้างในห้องครัวหลอกหนึ่งห้องน้ำหลอกหนึ่งเป็นเจ็ดหลอก นี่แต่ว่าตัวนี้นี่ อ่าเฉพาะในห้องนี่เฮาอยากให้เป็นมีมีปลั๊กเสียบในตู้เลยเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาให้ก็ได้เด้อ มีแต่ว่าอ้ายรอจัดแจงเฮากับสิซื้อสายไฟมา เนาะ เอาสิออกมาแต่เช้าๆอีดอกมื้ออื่น อ่าตัวนี้กระดานจากอ่าลงมานี้อย่างนี้เนาะ อืม อ่ะได้อีกมากน้อยเนาะ
ได้ได้บ่ เดี๋ยวจะซื้อแผ่น
มาพัด
แผ่นใหญ่เดือนนี้มาเนาะถ้าถ้าจะใส่มันจะมี มันจะมีตัวนี้อีก ซื้อซื้อซื้อตัวใหญ่เดือนนี้มาตัวนี้เขาใหญ่ก็ไปอยู่ในห้องก็ได้ เนาะเอามาเปลี่ยนเอาตัวนี้ มันก็ราคาบ่รุนกันหลายดอกเป็นใหญ่กับหนึ่งก็กินกันอยู่ห้าพันกีบสี่พันกีบ
เอาเฉพาะกระดานนั่นบ่ เอาเฉพาะกระดานเนาะเอากระดานใหญ่กว่านี้
แม่นต้องมาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาตัวนี้เนาะมันสิมีเพราะว่าตัวนี้เอามันเอาเข้าไปอยู่ในห้องเนาะเอาลูกคงตักมาใส่ลูกนึง
อืม โดย
อันนี้สองอันก็ได้สี่ร้อย
คือคือเฮาอยากใช้ อ่าตัวนี้ปลั๊กเสียบนี่ถึกแล้วเฮาอยากยับเข้ามานี้แหละ สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่สามโต๊ะ
แม่น แต่ว่ามันต้องมันต้องเป็นแผ่นใหญ่อยู่นี่เนาะ
อืมโดยโดย
ตัวตัวนี้เขาใหญ่เข้าไปอยู่ในห้องเนาะเอาก็ใส่ลูกมันเป็นลูกนั่นนี่นะ
อืม
มันเป็นลูกไผลูกมันนี่จะเป็นลูกมีลูกของตากับลูกของเสีย
แม่น โดยอันอันนั้นเดี๋ยว
เอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนตัวนี้ออกไปใส่เนี่ยครับสามารถเอาเข้าไปใส่อยู่ในห้องได้ตัวนี้
โดยโดย
เนาะ
อืม เอาเป็นว่าฉันกะตัวนี้บ่พาติดตั้งอย่าเป็นหยังเดี๋ยวมื้อจังติดตั้งทีเดียวเลย
ตัวใด เออไปได้สิ
เนาะเดี๋ยวมื้อเฮาสิซื้อหลอดไฟมาแล้วกับอุปกรณ์ต่างๆแหละ อ่าทีเดียวเลยนะเนาะ
แม่น
โดยโดยอ่ะบัดนี้มาถามอันค่าติดตั้งตัวที่เฮาถามตัวนี้บัดนี้ เท่าไหร่อ่ะ
ปกติเขาก็ไล่กันจุดละแสน บัดนี้
ติดตั้งเฮือนน้องมีน้องไม้นี่เพิ่นเอาน้ำเท่าไหร่
หืม
เฮือนหลังนี่ที่ล่าสุดหลังนี่ สำคัญบ่แบบใด
เอาเอาอะไรจุดละแสนเนาะแต่เพิ่นก็
จุดจุดละแสน
แม่นของเพิ่นนะมันสิมี มันสิตกอยู่สิบ สิบสามจุดเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นขอเพิ่มสามจุดนะนะเอาไปไว้ขายงานนั่นล้านหนึง
อ๋อสมมุติของเฮานี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สมมติว่า เจ้าสิใส่ เอาอะไรมันดอกไฟเนาะเอาอะไรเป็นจุดก็คือดอกไฟดอกหนึ่งเอาอะไรเป็นจุดใส่หนึ่ง ปักเสียบ กระดานกับอะไรเป็นอีกจุดใส่หนึ่ง
เฮาบ่ได้รายรวมเป็นชุดได้บ่
มันก็มันก็เขาก็ไล่แบบนั้นเนาะสมมติว่าใน ในกระดานตัวนี้มีดอกไฟสองดอกกระดานตัวนึงเนาะ มันก็มันก็เป็นสามจุดใส่ว่าซั่นซะ เนาะถ้ามีกระดานตัวนึงกับดอกไฟดอกนึงก็เป็นสองจุดใส่ในตัวนั้นนะนะ ถ้าดอกไฟจะเก้าดอก เจ็ดดอกเจ็ดแสนวันนี้กระดานตัวที่ใส่จักจุดก็ สองจุดมันก็เป็น เก้าแสนเนาะ แล้วมันจะเป็น สาม เจ็ดกับสามกับสิบจุดใส่ ตกอยู่ล้านหนึ่ง
ของเฮือนว่าพัดตอนนี้นี่อันตัวที่เฮาสิให้ดำเนินการต่อนี่รวมเบิดนี่เท่าไหร่อะ เอาง่ายๆได้ก็ได้
เขายังบ่ฮู้จักว่าจะ ใส่หยังแน่เนาะคือกระดานอยู่ในนี่
เอากันนี่นะนี่คือเฮาคุยกันนะหนึ่งสองสามสี่มีทั้งเบิดน่ะเจ็ดหลอกและข้างในหนึ่งสามหลอกนี่
แล้วมันสิมี
มีมีปิดเปิดแล้วก็มีปลั๊กเสียบ
มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
อยู่ในตัวนี่มีอยู่สามห้อง โดย
ที่ว่าทางนอกยังบ่มีเนาะ
ทางนอกนี่เฮาให้ใส่กระดานตัวใหญ่นี้
บ่บ่รอบนอก
บ่บ่รอบนอกบ่ใส่
ขาดกลางยังบ่ทันมีเนาะ
บ่บ่บ่ใส่ใส่แต่ในเฮือนอย่างเดียว
เจ็ดแม่น วันนี้เราแนะนำให้ใส่กระใส่ใส่กระดานเนื้ออยู่แต่ละห้องนี่นะ
บ่บ่ใส่กระดานเฮาสิซื้อเป็นกล้องมา
สิเป็นกองปักเสียบ
เอาเป็นกล้องปลั๊กเสียบ
โอ้ก็ได้
เป็นกล้องนะสวิตช์ปิดเปิดมีตัวเสียบนำฮะมีแต่ว่าไอ้พ่วงใช่แบบเปิดปึ๊กเดี๋ยวสวิตช์แบบเอาง่ายๆ
อืม อืมเป็นกองเนาะเป็นกองเนาะสิเป็นกองจ้ะ
โดย
กองเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวก็อยู่อยู่ห้องครัวนี่นะก็ควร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 
โดย ห้องครัวกับห้องน้ำนี่ใช้ตัวเดียวกัน
เออแม่นก็ควรใส่กองนึงเนาะเพราะว่ามันมัน
โดยปลั๊กเสียบนี่สิมีตัวหนึง
มันสิประหยัดสายเฮาอีกเฮาก็
อ่าสวิตช์ปิดปิดเปิดนี่มีมีสอง
แม่นเฮาก็จะใช้งานใช้งานก็สิง่ายขึ้น
โดยโดยมีตัวเดียวนี่
เนาะเพราะว่ามันเออ หนึ่งสองสาม
อ่า
สี่ห้า ห้ากับเจ็ดก็สิบสอง
โดย
สิบสองตัวจุล้านสอง เนาะล้านสองแสน
ล้านสองแสนเนาะ
แม่น
โดยอันนี้คืออันรวมตัวตัวติดตั้งไม้เนาะ
แม่นสำหรับสำหรับขางานที่ตั้ง
และอ่าตัวที่ยังค้างอยู่ยังยังสองล้านเนาะ
แม่นค่าคอมพิวเตอร์ยัง
เพราะว่าเราจ่ายไปแล้วสามล้านเนาะ
ค่าแม่นค่าคอมพิวเตอร์ยังสองล้าน
โอเคเนาะ
เนาะ ตัวก่อนนั้นยังสองล้าน
เอาเอาสนอมีแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่น
ตัวที่ตั้งมันก็ล้านสองเนาะ
อ่าโดย อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวจังเฮาสิซื้อมาแต่เช้าๆเจ้าออกมาแต่ประมาณอ่าแปดโมงปลายๆก็ได้เด้ออ้ายเด้อ
อืม เดี๋ยวถือไป เจ้ามาอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันยังมันบ่พอจะได้
โดยโดยเฮาจะอยู่นี่แหละเพราะว่ามันบ่พอหยังแล้วจังซื้อมาใส่เด้อ
เพราะว่า บางทีเขาก็ สิได้เข้าไปห้องการอยู่นะไปได้นำคอมพิวเตอร์ได้ฮะใจเพิ่นมาเฮ็ด
อ๋อ ได้ได้ได้อ้ายโดย
ใจเพิ่นมาเฮ็ด เออเดี๋ยวจ้ะมันไม่ตาในเรื่องนี้เนาะ
โดยโดย อ่ะเนี่ยกระดานใหญ่กันนี่ก็
ฟังกันเลยครับ
ก็สิใช้นี่แหละถือละ
เนาะ เข้าใจเนาะบ่เริ่ม
โดย
เอาสิเอาของเสียมาใส่แต่ละจุดเฮ็ดคือเฮ็ดที่หลังนั่นล่ะ
อ่าเป็นเป็นกล้องเด้
ร้อย
อ่าเป็นกล้อง
อ่าบอกร้อยนะ
โดย
เอาอีกว่าก็ใส่เป็นบอกร้อยบ่ใส่เป็นกระดานตัวนั้นตัวนั้นเขาใส่เป็น
อืม โดย ได้ดอกคันเฮาอยู่นี่คันบ่จักถามเฮาก็ได้
เออเออมีทางอยู่ตัวใดบ่พอก็มีแต่แลนเชื่ออยู่บ้านเฮาก็มี
อ่าถามเฮาก็ได้บ่ยากดอก อ่าการติดตั้งใช้มุมนั้นมุมนี้เดี๋ยวถามเฮาเดี๋ยวเฮาสิบอกจี้จุดจุดๆไว้แหละจงเจ้าเฮ็ดเด้อ
เออเป็นชื่อ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่ตัวเดียว เห็นบ่ แม่น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซะเนาะมีแต่ว่า ตามนั้นมื้ออื่นจังต่อเด้อ
นี่ว่า
อืม
ตัวนี้ถามมันนั่นก็
เออเดี๋ยวจังลงใหม่เนาะ
จอ ยับลงไปเลยก็ใส่ สองอันเลยก็ใส่ปักใส่ปักนั่นของตักนี่ก็ได้
อืม โดยโดยโดย
มีของตักสองสามอันอยู่นี่นะสองอัน
อืม อืม เอาซะเนาะบัดนี้ปะบ่พัดเฮาบัดนี้
โดย
อ่ามันค่ำมันมืดได้เด้พี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าก็ สุดท้ายท้ายสุดนี่แหละเนาะมื้ออื่นมาเบิ่งมาแย่งนำกันคือเก่าคือเดิม
โดย
อืมเออเอาเดี๋ยวหากุญแจมาล็อกไปเด้อบ่พัดเด้อ
โดยบ่เสียง
อ่าล็อกไว้เนาะแล้วอ่ามื้ออื่นก็จังมาเบิ่งนำกันเนาะ ฮะมีแต่ว่าอ่าฝากขอบคุญขอบคุณทางแม่ตู้เด้อเนาะทางแม่และพ่อเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะแล้วก็ทางแม่ใจดีที่เพิ่นช่วยเอาพื้นไฟเข้าพื้นชาตินี่เด้ออ่าพร้อมสองครอบครัวเลยเนาะ
โดย
โดยอ่ะเนาะ
อืม
สบายดีเด้อพ่อตู้แม่ตู้เนาะอันนี้ก็ครอบครัวทางบ่าวพัดและก็นางเมฆเนาะทั้งสองท่านและก็สองครอบครัวที่มีน้ำจิตน้ำใจยื่อมือเข้ามาซอยทางด้านครอบครัวเฮือนซานทางบ่าวพัดพอได้มีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็เป็นที่นอนหมอนมุ้งและเป็นแสงสว่างลูกขอขอบมกขอบใจขอให้พ่อตู้แม่ตู้ทั้งสองครอบครัวทองท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้อสาธุ
อืม
และก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณทางบ่าวเสียงที่เป็นสะพานบุญให้เฮาตลอดมาตั้งแต่ต้นจนจบ จนบ่าวพัดได้มีหม่องอยู่หม่องเซาได้มีเฮือนซานบ้านซองขอให้บ่าวเสียงอยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญเด้อบ่าวเสียงเด้อสาธุ
อืมเอาตามนั้นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย นับมือวันเวลาจ้อจี้เข้ามาเลยเนาะ
โดย
อ่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเนาะขนาดบ่แม่นเจ้าอ่าขึ้นชาติเจ้าของนี่นี่
โดยบ่าวเสียง
<laughs> เอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นน่ะเด้อมื้อมาเบิ่งมาแย่งนํกันดำเนินการตัวนี้บัดนี้เบิ่งไฟฟื้นนี่แหละแต่บ่เชียงก็สิเข้ามาอยู่ดอกเนาะว่าเบิ่งก็สิซื้อหลอดฟืนหลอดไฟมามอบให้ทางสร้างเพิ่นแต่ก็
โดย โดย
ติดตั้งเบิ่งนํกันครับ จนพร้อมใช้งานเพิ่นแหละเนาะทดสอบเบิ่งนํกัน อืมเอาเนาะลาพี่ลาน้องก่อนเด้อบัดนี้
สบายดี
อืม เลยเลยไปเนาะมีแต่ว่าเจ้ากับปิดประตูหน้าต่าง
โดย
อ่าล็อกไว้เนาะซื้อกระตุงกุญแจมา อืมอืมมาเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจุเนาะปู่หันกล้องมาทางนั้นเนาะบ้านเฮือนซานทางน้องมวย โอ้ขึ้นโครงขึ้นหลังคาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะเอาเนาะมื้อนี้ก็ซื้อเป็นเกี่ยวกับของขึ้นบ้านเฮือนซานพี่น้องเอ้ยเป็นหมอนมุ้งต่างๆเนาะ หรือว่าขาดเดือนยังเพิ่มเติมก็จ้างให้ทางหมอพัดเพิ่นดำเนินการชี้แจงเอาต่อบัดนี้พี่น้องเนาะ อืมมื้ออื่นก็บ่เชียงสิซื้อหลอดไฟมา อ่ามอบให้ทางสร้างเพิ่นติดตั้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่ามีหลายจุดบ่เลยเนาะมีอยู่เจ็ดมุมเฮือนเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมๆนะเนาะมีแต่ว่ารอลุ้นรอชมติดตามเบิ่งนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะพื้นไผเราสิเป็นจังได โดยเอาสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้อง ลา เอฟ ซี ไปก่อนเด้อเนาะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ อ่าตู้เนาะพร้อมด้วยครอบครัวอ่าทางสองครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะที่ได้วางใจ อ่าให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ อ้าวจังไดก็ขอให้แม่และพ่อเด้อเนาะพร้อมด้วยครอบครัวให้จงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงาน การค้าการขายต่างๆเนาะก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะพร้อมด้วย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนคือเก่าคือเดิม สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ